ท่าไหร่เนี้ย
ยี่สิบห้าบาท
เอออันนี้เอาอันหนึ่ง
ได้ค่ะจะหนูแกะให้
เอาอันหนึ่งแล้วก็เอานี้อันหนึ่ง ล่างนี่เป็นของปากช่องใช่ไหม
ใช่ค่ะขายดีมากเลย
แล้วข้างบนเป็นของเชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่
โอ้ของเชียงใหม่เห็นเข้าไปขายเป็นพวกไวน์สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็นไวน์หวานก็มีไวน์หวานมีไวน์ขาว
อ๋อ สวัสดีจ้า แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยม อุ้ย
อุ้ย
มันทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ไหนเอาโชว์ดิอุ้ยมันเป็นแบบเหมือนสตรอเบอรี่แบบ
แฝด
แบบลูกใหญ่เป็นเป็นแฝด ที่อีกด้านหนึ่ง ปุ้งเงาอุ้ยเป็นรูปหัวใจครับ อยากให้มานะครับช่วงนี้ที่วังน้ำเขียวนี่มีสตรอเบอรี่สดๆให้เก็บนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับ
ผมช่างขาเลาะ
พาดู พาทำ พากิน พาเที
วัน่นี้
ยว
จะไปเที่ยววังน้ำเขียวนะครับ ไป
Let's go.
เดินทางกันเลย อันนี้เป็นเส้นทางก่อนจะขึ้นไปขึ้นเขาไปวังน้ำเขียวนะ ขวามือนี่ก็จะ มีร้านค้า ขายพุทรามั่งอะไรมั่งอันนี้ขายไวน์ นี่ฝั่งที่เห็นนี่จะเป็นพุทรา ตอนนี้ก็เหลือสิบสองกิโล ก็จะไปสวนสตรอเบอรี่ก่อนครับพาลูกสาวไปเก็บสตรอเบอรี่แต่ว่า น่าจะหลับแล้ว ก็สวนที่จะไปนี่ ก็ เป็นสวนที่ เขาเคยไปขายของตลาดด้วยกันนะครับ แต่คิดว่า ก็คงไม่ไกลเท่าไหร่ ถ้าถ้าอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือก็จะแวะถ้าอยู่ฝั่งขวามือก็อาจจะแวะที่หลัง ขึ้นมาข้างบนนะครับก็ จะมีร้านค้าริมทางอยู่นะครับ
ผลไม้ตามฤดูกาล
ผลไม้ ไม่ใช่หรอกผลไม้ตามไอ้นี่แหละ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในป่าในอะไรที่เขาหาได้เขาจะมาตั้งร้านขายแล้วก็จะมีจำพวกไวน์อะไรประมาณเนี้ย ที่เยอะหน่อยก็จะเป็นพุทราเพราะช่วงนี้พุทราพุทรานมของวังน้ำเขียว ก็กำลังออกผลผลิต ซึ่งพุทราก็ขึ้นชื่อ เป็นผลไม้ขึ้นชื่อที่อำเภอวังน้ำเขียว ตอนนี้แวะตามร้านค้าริมทางว่าจะซื้อไม้กวาดกลับไปใช้ ที่บ้าน โอ้ไม้กวาดก็มีหลายแบบ แบบนี้อันเท่าไหร่ อุ้ยแบบนี้ดีกว่า แบบนี้อันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อันละห้าสิบบาท
ค่ะ
เอาอันหนึ่ง
ค่ะ
เอาแบบไหนอีกดี
ทำคลิปเหรอคะ
ทำคลิปทำคลิป อันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นสามอันร้อยค่ะ
สามพันร้อย
ให้ดีนะย่าทำเอง
อ๋อ
มีแบบกลมแบบแบนอยากได้แบบไหนคะ
เอาไว้กวาดขี้ฝุ่นอ่ะ
วัดรถเหรอคะ
อันนี้
อันนี้ผ้าบาทเป็นปากกาค่ะ
โอ้อันนี้เป็น
เป็นดินสอเป็นปากกา
ดินสอเป็นดินสอ
ค่ะ
เอาถอดได้ไหมเนี่ย
พอได้ค่ะเอากี่อันเดี๋ยวหนูให้ แกะ
มันเป็นตาฮักตุมูติมีดีแท้
จะเอาไปปัดอะไรคะ
ถ้าเอาถ้าถอดแล้วมันจะไอ้นี่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ถอดค่ะไม่ถอด
อ๋อไม่ถอดใช่ไหมแต่ว่าเขาใช้ดินสอทำเฮ้ยแต่มันสวยอ่ะ
แบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ แถวพัทยาขายอันละร้อยห้าสิบอ่ะ
อันนี้ อันเท่าไหร่เนี้ย
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
เอออันนี้เอาอันหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแกะให้
เอาอันหนึ่งแล้วก็เอานี้อันหนึ่ง
ได้ค่ะ อันนี้อันหนึ่งนะคะ
อันนี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทำเองหรือว่ารับเข้ามา
มีย่าถักกับแม่ถักค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีรับเข้าบ้างบางทีเราถักไม่ทันค่ะ
นี่ก็ก่อนก่อนถึงวังน้ำเขียวก็จะมีตลาดริมทางครับ มีหลายจุด ส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นของที่หาได้ในป่าแถวนี้ใช่ไหม
แล้วก็มีสินค้า
มีสินค้าโอท็อปด้วย
ไป แล้วมีผลไม้ตามฤดูค่ะ
นี่อันนี้ก็จะมีโอ้นี่มีหน่อไม้หน่อไม้ถุง แล้วก็หน่อไม้ดอง
เตรียมแล้วก็มีเหล้าก็จะเป็นสาโทค่ะ
อ๋อ
ป้า
พอดีไม่ใช่คนดื่มอ่ะ ก็เลยคงไม่ได้อุดหนุน
อะไรนะคะ
ไม่ไม่ใช่คนดื่มก็เลยไม่คงไม่ได้อุดหนุนหน้าเนี้ย
แล้วก็มีไวน์ค่ะ
โอ้ไวน์ก็มี
ค่ะ
โอ้นี่ไวน์ไวน์ก็มีหลายอย่างเนาะ
มีมี
อันนี้เป็นเป็นไวน์ทำที่ไหน
มีของ ปากช่องของเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อของปากช่องของเชียงใหม่
วังน้ำเขียวก็มีค่ะแต่หนูไม่ได้เอามาขาย
ไอ อ๋อ อันข้างล่างนี่เป็นของปากช่องใช่ไหม
ใช่ค่ะขายดีมากเลยค่ะ
แล้วข้างบนเป็นของเชียงใหม่
เชียงใหม่ใช่
โอ้ของเชียงใหม่เห็นเข้าไปขายเป็นพวกไวน์สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็นไวน์หวานก็มีไวน์ฝาดมีไวน์ขาว
อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำผลไม้ค่ะข้างในเป็นเนื้อว่านหางจระเข้
อ๋อ อืม เอาแล้วแบบนี้ขายเขาขายยังไง
สามขวดร้อยค่ะ
สามขวดร้อย เฮ้ยเดี๋ยวลองลองลอง
ขายดี
เดี๋ยวอันนี้สามขวด
มีองุ่นกับลิ้นจี่เอาอันไหนดี
เอาเอาองุ่น
องุ่นเนาะ เดี๋ยวส่งไป
แถวนี้น้ำผึ้งแท้ก็มีขาย น้ำผึ้งเดือนห้า นี่ก็เป็นมีโคราชแล้วก็มีกระเทียมดอง กุ้งดองก็มี เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะคะ สองร้อยสิบบาทค่ะ
สองร้อย
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้ เอาไว้ปัดขี้ฝุ่นตามคอม ก็ได้น้ำผลไม้ไปลองชิม
ใช้ได้ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปใส่
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาเอาน้ำผลไม้ไปไว้กินก่อนเดี๋ยวนี้ไว้หลังรถ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนครับ ไม่ค่อนข้างแหละร้อนเลย
อืม
ก็เดี๋ยวคอยดูว่าเราจะได้ไปเที่ยวจุดไหนมั่งนะครับ อุ้ยอันนี้ไร่สามพี่น้อง ไร่สามพี่น้องนี่ก็ มีน้องๆที่เคยไปเนี่ยเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองไปดูไร่สามพี่น้องก่อนแต่ว่าพื้นที่เขา โอ้มีปลูกอันนี้ด้วย ตอนนี้เดี๋ยวแวะไร่สามพี่น้องก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อที่วาลด้า วาลด้าแล้วก็น้องไข่เดี๋ยวไปดูว่ามีสตรอเบอรี่ให้เก็บไหม
ไปดูกันค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ปวดฉี่มากเลยค่ะ
อ้าว เขาไม่มีห้องน้ำมั้ง
มี
ร้อนไหมร่มนี่ร่มร่มในรถ
ร่มใหญ่ก็มีนะอยากได้ร่มใหญ่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพ่อร่มใหญ่เอง
อ้าว
อ้าว
ร่มก็มี
ร่มก็มี
นี่
ไป
ลงแค่สองคนก็ได้
ท่านแม่ถือไม่ไปแล้วพวกเราไปกันสองคน โอ้อากาศร้อนมาก
ตอนนี้ไม่ร้อน
อันนี้เป็นไร่ไร่สามพี่น้อง
โอ้มีห้องน้ำไม่มีนะ
ไม่ร้อนเหรอลูก พ่อร้อนมากเลย สวัสดีจ้า
ครับ
แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยม
ครับวันนี้ไป
โอ้อันนี้ที่สวน
เก็บเองก็ได้นะคะ เก็บในสวนราคาพิเศษ
เข้าไปถ่ายข้างในได้พี่
ได้ได้ได้โอ้นี่ข้างนอกจัดสวนสวยเหมือนกันนะเนี่ย
จะได้มีห้องน้ำไหม
ครับ
ช่วงนี้เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ
โอ้นี่มีทางลงอย่างดีเลย
มีห้องน้ำให้ไหม
ดอกเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ อากาศ
อ๋อ
วันนี้ไปลงของไหม
มันร้อนเกิน
วันนี้ไม่ไปวันนี้หยุด
อ๋อ
พอดีหยุดก็เลยว่าจะมาทำคลิป
ครับผม
แถวนี้แหละ
เข้าไป ถ่ายในไร่ได้เลยพี่
แล้วถ้าถ้าไปเก็บนี่ขีดเท่าไหร่
อ่าให้ราคาพิเศษค่ะสามร้อยแต่ปกติจริงๆขีดละห้าสิบบาท
ฮะ
ขีดละห้าสิบแต่ถ้าพี่เก็บให้สามสิบ
อ่า
เก็บไหมคะ
ด้านในเลยพี่
เอาถือร่มลูก
ห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำล่ะ
ห้องน้ำ
พี่ไป
ห้องน้ำน่าจะอยู่ข้างล่างไหมลูก
ค่ะ อยู่ข้างล่าง
มันห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นปั๊มแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถังเอาอะไรไปด้วยเดี๋ยวพ่อถ่ายตรงนี้ก่อน
เก็บไหมถ้าเก็บก็ตะกร้าไปด้วย
ไปก็ได้ค่ะ ไม่เก็บไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะเก็บไหม
ฮะจะเก็บไหมล่ะ
เก็บ
เก็บก็เดี๋ยวเตรียมถังไปเก็บอันนี้อันนี้เป็น
วาลด้าก็เก็บใช่ไหม
ใช่ ก็จะไปเก็บหลายๆส่วนนะแต่คงจะเก็บไม่เยอะ อันนี้ก็ เป็น ไร่สามพี่น้องนะครับ ไร่สามพี่น้องอันนี้โอ้ด้านหน้าด้านหน้าก็จะตกแต่งไว้สวยงาม ที่นี่ก็จะมี ต้นสตรอเบอรี่ขายด้วยนะครับแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ที่ว่า ใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะมีพวก ไวน์ผลไม้นะครับ ไวน์ผลไม้ขาย แล้วก็มีผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูป เป็นของฝากจากวังน้ำเขียว แล้วก็จะมี สตรอเบอรี่ตากแห้งมีกีวีมีอะไร ไปเดี๋ยวไปเก็บไปเก็บสตรอเบอรี่กัน เอาถังเลยเอาถังไป โอ้นี่ทางลงสวยมากเลย เอา
ครับผม
อ้าวตะกร้า นี่ได้ตะกร้าเดี๋ยวโชว์ตะกร้าหน่อย นะ
สีอะไร
ไป
นี่สีอะไร
ไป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 
อันนี้สีอะไร
ไปห้องน้ำก่อนเลย
โอ้นี่ทางลง ทางลงสูงมาก
อุ้ยเราเห็นลูกสตรอเบอรี่แล้ว
ไป ห้ามเก็บกินในไร่พบเห็นปรับสิบเท่านะจ๊ะ <laughs> โอ้ทางลง ก็มีมีสวนดอกไม้นะครับรอบๆแต่ว่าดอกไม้ก็ โรยหมดแล้ว
หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้ โอ้ร้อนมากอากาศร้อน ลูกแดงสวยมากทางไร่ก็บอกว่าให้เก็บแต่ลูกแดงๆนะ นี่เรามีลูกแดงๆเยอะเลย โอ้ตัวนี้ ออกลูกเยอะมากครับสตรอเบอรี่ อุ้ยไม่ถนัด ตอนนี้ลูกยังไม่มาแล้ว ตักก่อนเลย มองไม่เห็นไปห้า นี่ นี่เว้ยลูกแดง แก๊ป นี่ สตรอเบอรี่ ลูกแดงสวย ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งลูก โอ้ลูกแดงสวยมาก
ก็
ฮะ เก็บแต่ลูกแดงๆนะลูก
โอเค
นี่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 ลูกนี้ลูกนี้ นี่
ตรงนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยอืม
อืม
อันนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ย อ้าวก็ได้ลูกนั้น นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวชัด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  ชัดชัดเออนั่นแหละ ตัดจับลูกมันดิ เออจับลูกมันแล้วตัดเออนี่ตรงไหน
โบ๊ะ
นี่นี่อีกลูกนึง
อันนี้เหรอ
เออนั่นแหละลูกนั้นแหละ
น้องไม่โดน เฮ้ยแค่จับก็น้ำเต็ม
โอ้ได้จับโชว์หน่อยโอ้โห มันแก่จัดเออเอา
อันนี้ด้วย
เดี๋ยวนะมองไม่เห็น
แดงเลย
เฮ้ยลูกนั้นด้วยนะเห็นไหมอยู่ข้างๆกัน
อืมโอเค โอ้
โอ้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจุดอื่นมั่งจุดอื่นมั่ง
อืม ไป
โอ้แต่ว่าเยอะมาก โอ้นี่ เดี๋ยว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 พ่อเข้าก่อน โอ้นี่นี่ลูกแดงๆเนี่ยแดงๆฉ่ำๆเนี่ยเออน่าสองลูกสามลูกนะเลย
ตัดใส่มือ
เออ
โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนี้
อ๋อ วางค่อยๆวาง เดี๋ยวซ้ำ
เออ
เออลูกเบลอเลยว้าย
<laughs>
<laughs> ไอ้นั่นลูกใหญ่ข้างในอันนั้นไม่เอาลูกน้อยเออเลยนะเอาลูกนั้นแหละ
นี่เหรอ อุ้ย
เฮ้ย ไป
มาม่าบอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูชัดๆชัดๆโอ้โหสตรอเบอรี่สีแดงสดตอนนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันแบบสดๆสดๆเลย
จากต้นเลย
สดจากต้น
โบ๊ะ
อ่า ไปตรงอื่นมั่ง
แค่นี้ก็ไม่มาแสดงแจ๋เลย เมื่อก่อนตอนที่หนูไปเก็บขายหนูใส่ตะกร้าลูกสตรอเบอรี่หนูหล่นหายหมดเลย
นี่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  นี่เอาลูกนึงนี่ลูกนึงนี่
เฮ้ยพ่อมันมีอยู่ในนี้ด้วย
ฮะ
ในนี้
ไหน
ดูอ่ะอันเน่า
อุ้ยถ้ามันไม่สวยเราไม่เอา อุ้ย
อุ้ย
มันทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ไหนเอาโชว์ดิอุ้ยมันเป็นแบบเหมือนสตรอเบอรี่แบบ
แฝด
แบบลูกใหญ่เป็นเป็นแฝด พี่อีกด้านหนึ่ง ปุ้งเงาอุ้ยเป็นรูปหัวใจครับสตรอเบอรี่รูปหัวใจ ไอ้ยะ เอาวาง
เยอะมาก
โอ้นั่น
เห็นลูกอะไรแดงๆนั้นไหม
เออไหนไหนไปไปไป
พ่อเขาก่อน
หนูเข้าไปเลย
ด้านหน้า ด้านหน้าก็มี
อุ้ยเอาด้านหน้าดีกว่านี่สามลูกสี่ลูกนี่ เออ
โห
อะไรนั่นแหละ
โบ๊ะ
เออ โอเค ไปดูไปดู อุ้ยนี่ตรงนี้อีกเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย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 สองสามลูกเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เยอะมาก
โหแดงสด แดงสด น่าอร่อย
ไอ้ลูกนี้ล่ะ
ไหน
ยังไม่เน่า
เออลูกนั้นได้ยังไม่เน่ามาตัดมาเลย
อือ
เออสวยๆทั้งนั้นเลย
พ่อ ตรงนู้นก็มี
เออไปไปตรงที่มันเยอะๆลูกนั้นเอาไปตัดตัดมาเป็นหมูกันซะสงสารมัน
แล้วไอ้ลูกนั้นล่ะไม่เอา นี่เหรอ
โอ้แต่ว่าอากาศร้อนดีนะเอาร่มมา
นี่
เออนั่นแหละตัดเลย
โบะ
นี่ข้ามโอ้เนี่ยฝั่งตรงนู้นน่ะเต็มเลย
โอเค นี่
เออนี่ ตอนนี้เรามาเป็นชาวสวนสตรอเบอรี่ สวนเราแต่เขาปลูก
ไหนอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่
ไง
โอ้โห
โอ้นี่ แดงสดสวย
อันนี้อันนี้มันโดนเจาะไปแล้ว
โดนเจาะไม่เอา เอาที่ยังไม่โดนเจาะลูก เดี๋ยวโดนเจาะเดี๋ยวเขาไปอันนี้ เอง
โอ้โห
เอามา
น้ำเลือด
เลือดขาดเลือด
โอ้ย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 
เฮ้ยเอาแดงๆดิอันนี้มันยังไม่แดงดีเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็แดงอยู่
เอออ่ะ
เป็นรูปอันนี้เลยโอ้ยลืม
เออเดี๋ยวก็หล่น
หวังว่าจะอร่อย
นั่นไงเนี่ยแดงสดเลยนะ
อันไหน อันนี้เหรอ
เออ
โดนเจาะ
โดนเจาะใช่ไหมโดนเจาะไม่เอา โอ้แต่ว่าเยอะมาก
แทนแทนแท
ใครจะไปคิด
น แทนแทนแทน อือหือ มาเป็นครอบครัว
เอาลูกแดงๆนะ
โอเค ลูกน้อยๆให้มันเจริญเติบโตใช่ไหม
ใช่เอาไว้คนอื่นมาเก็บมั่ง
โอ้อันนี้ก็เจาะ อันนี้เราเก็บไหม
ตัดมา
ไป
พอยัง เพราะเราต้องไปอีกหลายส่วนนะลูก
โอเค พอแล้ว
ตอนนี้ เรามาเก็บสตรอเบอรี่ที่ สวนสามพี่น้องครับเราเอาแค่นี้ก่อนครับ ก็ถือซะว่ามาอุดหนุนมาเยี่ยมมาเยียน สวนที่นี่โอ้แต่ว่าสตรอเบอรี่เยอะมากครับที่นี่
เป็นเยอะเลย
ก็ถือว่ามาเยี่ยมมาเยียนกันนะครับตอนนี้ ก็คงจะต้องลาลำลาบรรยากาศที่สวนสามพี่น้องไปก่อนครับ ยาวอีกเหรอ
สะดุดตาหลายลูกเลย
สะดุดตาใช่ไหมเอาไปไปตัดเพิ่มอีกสักหน่อยวะ
ไหนน่ะ
นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นแดงๆน่ะเนี่ยลูกเดียวนั่นแหละ อุ้ยนั่นอีกลูกนึง
ไหน
นี่นี่นี่
โอ้โห ซุกเสนียนเลย
อะไรตัดมา ปึ้งพอ
ครับ โอเค ไป
ไปเดี๋ยวเราไปไปชั่งดูว่าส่วนนี้เราจะได้สตรอเบอรี่กี่ขีด
หนักอยู่เหมือนกันนะ
แต่เราไม่เอาเยอะ <laughs>
ว่าเราไปหลายสวนใช่ไหม
เพราะว่าเราจะไปหลายสวน ถือดีๆอย่าแกว่งนะเดี๋ยวมันจะหล่น ก็บริเวณนี้ก็แทบจะเป็นสวนแรกๆแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีอยู่ หลายสวนที่ผ่านมาแต่ว่า เป็นแบบเหมือนเป็นสวนเล็กก็เลยไม่ได้แวะ แต่ว่าสวนนี้ก็โอเคอยู่ครับ ได้แล้ว จะไปหลายสวนก็เลยพอหอมปากหอมคอ
ครับผม
<laughs> ไปดูเราจะหมดกับสวนแรกเท่าไหร่
ก็น้ำพออะไร
<laughs> ลองดูเราจะหมดกับสวนแรกนี่เท่าไหร่ เอาแล้วเอาเอาออกไปขายที่ไหนไหมวันนี้
วันนี้ก็ไปตลาดเดิมเลยพี่
ตลาดเดิมใช่ไหม
ครับผมว่าจะไปแทน ไส้กรอกย่างไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไส้กรอกย่าง ไส้กรอกย่างก็อยู่ข้างๆกับเคบับ
โอ้
เคบับ
ครับ
ไส้กรอกตุ้มใช่ไหม
ครับเห็นเขียนเขียนว่าไส้กรอกย่าง
เออ นั่นแหละอยู่ข้างๆ
จากวันนั้นที่ผมลงแล้วก็มีขาหมูแล้วก็
เออนั่นแหละข้ามไปอีกร้านหนึ่ง
ผัดหมู ครับผม
อันนี้นี่เก้าสิบสี่บาท คิดให้เก้าสิบพอ คิดให้ขีดละสามสิบนะคะ
อ่าครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปทั่วสวนถ้าถ้าไม่มีใครถูกนี่ไหมกลับมาใหม่ได้ละค่ะ
ใส่ไม้ครบร้อยก็ได้ <laughs> ใส่มาเพิ่มลูกใหญ่เพิ่มจากลูกก็ได้อะ <laughs> จะได้กินสตรอเบอรี่สดๆจากสวนอันนี้เก็บเอง
จ้ะ นะคะแขนมาด้วย ขอบคุณค่ะ
ไป ไป
แม่เสียดายมากเลยแม่ได้ไปมา
เออ นี่ก็ลำลาบรรยากาศ สวนสามพี่น้องไปก่อน อันนี้พอได้มาโอ้กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากเลย อืมกลิ่นแบบมันสดสดมากๆ
อุ้ยหนูจองลูกใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเอาลูกนี้ นี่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  ไปชิมกันในรถเลยอู้ร้อนว่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดแอร์ติดเครื่องเปิดแอร์ก่อนเอา หลวมซะแล้ว
เขาไม่พริกเกลือนะ
เขาไม่ให้
โอ้ลูกใหญ่ใหญ่สะใจมาก
อืม
อืม
โคตรหวาน
เดี๋ยวพอ พอกินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนแหละเพราะว่าเราไปจีบ ชาวสวนไว้แล้ว ว่าจะเข้าไปถ่ายคลิป ฉะนั้น ก็จะมีคลิปเก็บสตรอเบอรี่อีกหลายคลิปเลยนะครับ อืม
ลูกใหญ่เลย
หวานฉ่ำ
อืม
อือ อยากให้มานะครับช่วงนี้ที่วังน้ำเขียวนี่มีสตรอเบอรี่สดๆให้เก็บนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากครับ
ของจังหวัด
เพราะว่า อันนี้ที่ไปเก็บเนี่ย คือปกติ เขาจะขายขีดละห้าสิบบาท พอดีวันนี้ก็มาถ่ายคลิปก็เลยลดให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ
เหลือขีดละ
เหลือขีดละสามสิบบาท แต่นี่อย่าไปบอกใครนะครับ ใครมาก็คุยกับเจ้าของสวนเราเองเด้อ ก็นี่ครับ สตรอเบอรี่สดๆหวานๆ
ของหนูก็สด มีคนตัดเองเลยนะ
นะ
อือหือ อู้นี่น้ำสตรอเบอรี่ไหลลงมาแดงเลยอะ กระดาษ <laughs> กระดาษไม่มีเอาฮูดนี่แหละเอา อืม บอกตรง ของสดๆเนี่ยมันอร่อยจริงๆ อืม
พูดถึงอ่ะสวยอะนะ
สวยแล้วก็ หวานด้วย
ไปเถอะ
หวานอร่อย